눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิได้กินแล้วเนาะ สบายดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องลูกหลานพ่อกระโดด Channel นะครับ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาพบกับวันใหม่ Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกินแลงเนาะซื้อซี้นหมูมาทอดกินพี่น้องแล้วก็หุงข้าวเฮ็ดกินเอง อาหารจานเดียวเนาะตามสไตล์เฮาอยู่คนเดียวกินง่ายๆพี่น้อง ปกติก็ซื้อกินแหน่เฮ็ดกินเองบางเทื่อก็ประมาณนี้นะ เฮาไปเฮ็ดกันเลย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอาหารแลงมื้อนี้พี่น้องอาหารแลง อาหารจานเดียวพี่น้อง อยู่ตัวคนเดียวก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้กินแล้วเนาะ วันนี้ก็มาทาเบิ่งแต่ว่าข้าวสุกแล้วบ่เนาะ ใกล้สิสุกแล้วได้บ่นี้ คั่วซี้นหมูพี่น้อง บ่แม่นทอดเด้นี่ถ้าสิว่าทอดนะทอดก็บ่คือสิบ่กรอบปานใดดอกตามสไตล์เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว มา ใกล้สิได้กินแล้วบัดนี้หิวแล้วสิแล้ว หิวข้าวแฮงแล้วบัดนี้เลิกงานมาเมื่อยๆจัด อาหารคนโสด อาหารห้องเช่าเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินกันเด้อ เรียบร้อยพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวแลงกินข้าวเย็นนำกันเนาะมื้อนี้เลิกงานมาก็บ่มีหยังหลายเนาะอาหารจานเดียวเนาะเฮ็ดเองกินเองนะ อยู่คนเดียวนะก็อาหารง่ายๆเนาะ โดนๆเทื่อที่กินเองส่วนหลายก็สิเป็นต้มมาม่าประมาณนี้ไข่เจียว ฮะ บางเทื่อก็ กินอาหารตามสั่งเนาะเป็ดกะเพราบ่ผักคะน้าอิหยังประมาณนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะมื้อนี้เราก็มา เฮ็ดกินเองเนาะ เอานะมากินกันเลย ทอดซี้นหมูเนาะกินกับข้าวเจ้าเนาะ ข้าวกำลังฮ้อนพอดีเนาะหุงมาเลยก็หุงมาบดไฟมันแล้วก็กินเลยฮ้อนๆนะกินตอนฮ้อนฮ้อนตอนเมาตอนหิวพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ วันใหม่ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ มารับชมจนจบนะฮะ อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วย เป็นกำลังใจให้วันใหม่ Channel ครับ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ